กลับมาอีกครั้งกับ 1 Minute with NOSTRA ค่ะ ถ้าใครได้ลองใช้ตัวอย่างข้อมูลของ NOSTRA ไม่ว่าจะเป็นขอบเขตการปกครอง หรือว่าจะเป็นข้อมูลตำแหน่งสถานที่สำคัญก็ดีนะคะ เราจะมีรหัสของเขตการปกครองค่ะ ซึ่งถ้าสมมติว่าพูดง่ายๆก็คือ Admin ID ทุกคนสงสัยไหมคะว่าคืออะไร วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังกันค่ะ
เลข 6 หลักในขอบเขตการปกครอง รหัสขอบเขตการปกครอง หรือเรียกง่ายๆว่า Admin ID เป็นรหัสมาตรฐานเขตการปกครองของไทย ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การจัดเก็บข้อมูลที่มีการอ้างอิงถึงเขตการปกครองในระดับต่างๆ เป็นไปในรูปแบบและมาตรฐานเดียวกัน และเพื่อความสะดวกสบายในการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างชั้นข้อมูลหนึ่งไปยังอีกชั้นข้อมูลหนึ่ง โดยอาศัยรหัสเขตการปกครองเป็นตัวกลางค่ะ รหัส 2 ตัวแรก หมายถึงรหัสของจังหวัด 2 ตัวกลางหมายถึงรหัสอำเภอ 2 ตัวหลังหมายถึงรหัสตำบล ตัวอย่างเช่น 100102 จะหมายถึงจังหวัดกรุงเทพมหานคร เขตพระนคร แขวงวังบุรพาภิรมย์ค่ะ ซึ่งเราจะพบรหัสขอบเขตการปกครองหรือว่า Admin ID เนี่ยในตัวอย่างข้อมูลของ NOSTRA ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งสถานที่สำคัญ หรือว่าจะเป็นชั้นข้อมูลถนนค่ะ
ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อไม่พลาดสาระดีๆจากทาง NOSTRA สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย